สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาเฮ็ดสปาเกตตีกุ้งสดจ้า สปาเกตตีน้ำพริกเผาเนาะ ก่อนอื่นก็ใส่เลยจ้ะ น้ำมันกุ้งเนาะ ใส่มันกุ้งลงไปจ้า ตามด้วยกระเทียมแล้วก็หอมใหญ่เด้อจ้า พริกเผาที่เฮาเฮ็ดเองจ้า พริกเผาตัวนี้เฮ็ดเองทุกคนจ้า ผัดเลยจ้า จากนั้นเราก็ใส่กุ้งสดเข้าไปเลยจ้า นั้นเราก็ตามมาด้วย ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลนิดนึงจ้า ผงนัวแล้วแต่ชอบจ้า ตามด้วยน้ำมันหอยนางรมจ้า ซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วขาวจ้า พริกไทยนิดนึง ผัดพอกุ้งเฮาสุกนะทุกคนจ้า จากนั้นเราก็ตามด้วยเส้นเฮาเลย สปาเกตตีเนาะ ผัดไปเรื่อยๆ จ้า ปรุงรสตามใจมักเลยเด้อทุกคนจ้า รอแป๊บหนึ่งจ้า โดย โดย C'est bon. แซ่บเลยจ้ะ กุ้งก็จะตัวไม่ กุ้งตัวน้อยๆ <laughs> กุ้งตัวเล็กๆ ทำง่ายๆ จ้ะทุกคน เฮ็ดง่ายๆ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วเขาก็ เดี๋ยวจัดจานเลยจ้ะทุกคน เอาจ้า โอเคจ้า เรียบร้อยจ้า คลิปนี้กะขอลาทุกคนไปนำเด้อจ้า เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนจ้า ฝากทุกคนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อจ้า บ๊ายบาย